ครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้สิพามาเบิ่งดอกเงาะครับผม ครับ รับมาให้น้ำอีกครับ ได้เวลามาให้น้ำช่วงบ่ายครับ ช่วงเช้าเก็บผักครับ นี่ปีที่ 3 แล้วครับนี่ได้กินครับ ปีที่แล้วก็ดกมากครับ ปีนี้ก็ดอกออก ดอกออกมาดกอีกครับนี่ <laughs> โอ้ย ติดอ่างครับ ปีนี้ก็ดกคือเก่าครับผม นี่ปีที่ 3 แล้วครับ เป็นทุกต้นครับ เดี๋ยวพาย่างชมครับ ขออนุญาตตัดคลิปครับผม มันจะยาวเกินครับ ต้นนี้ก็ออกคือกันครับนี่ กำลังออกยาวเลยครับผม สำหรับผมมาให้น้ำทุกมื้อครับ พร้อมทุเรียนแล้วครับ ให้น้ำพร้อมทุเรียนทุกมื้อครับ กำลังออกครับผม จะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องด้วยครับเด้อ ที่เข้ามาให้แรงใจครับผม ขอบคุณทุกท่านครับ ครับพี่น้องครับ พี่น้องเป็นคือผมบ่ ตั้งแต่ฉีดยาโควิดมานี่ ฉีดวัคซีนมานี่ เว้าก็ติดอ่างครับ คอก็แห้ง ผมฉีดวัคซีนสามเข็ม เป็นเว้าก็บ่คือเก่าครับ น้องพาเบิ่งเงาะครับ เว้าก็กกลิ้นแข็งๆ เลยก็บ่รู้ เมื่อก่อนผมบ่เป็นซี้เด้อครับ เว้า เดี๋ยวนี้เว้าก็ติด อยากติด เว้าก็บ่คล่องครับ ตากแดด งานตากแดดหลายแน่ก็อีไข้โลด ปวดหัว ปวดตัวร้อน มื้อนี้มาให้น้ำครับ ให้น้ำทุเรียนนำ ครับผม มาชมเงาะชมทุเรียนนำครับ ทุเรียนชุดปลูกเดือนกันยา กันยา 67 ครับผม กำลังให้น้ำด้วยครับนี่ สำหรับเงาะก็สิออกทุกต้นแล้วครับ ต้นนี้กำลังออก เริ่มจะออกกัน สำหรับเงาะนั่นเอามาปลูกแซมทุเรียนรุ่นแรกครับ ทุเรียนตาย ปลูกเอาทุเรียนตายครับ ก็เลยเอาเงาะมาแซมครับทีแรก ต่อมาก็เอาทุเรียนมาแซมเงาะอีกแล้วครับ กลับไปกลับมาอยู่นี่แหละพี่น้อง ทุเรียนก็เริ่มใหญ่แล้วล่ะครับ ได้ 3-4 เดือนแล้วครับนี่ กันยา ตุลา ตุลา พฤศจิกา ธันวา มกรา 4 เดือน จะ 5 เดือน ฮอดวันที่ 27 28 นี่ 5 เดือนแล้วครับ เป็นกุมภานี่ ต้นงามมากครับผม จั่งผมบอกแล้วครับ อยู่ที่ต้นพันธุ์ครับ ถ้าต้นพันธุ์ตอพันธุ์บ่ดีก็ตายครับ เนี่ย อย่างต้นนี้ครับเนี่ย ผมซื้อตลาดนัดปลูกปีแล้วครับ ปีแล้วเลย ผมซื้อตลาดนัดไป หมดไป 5-6,000 บาทครับ ต้นละ 100 ตายแล้วครับนี่ เฮ็ดจั่งใดก็บ่ฟื้นครับนี่ แตกมาก็บ่งาม เพราะเขาโดนยาคุมอ้อยครับ โดนยาคุมอ้อยรุ่นนั้น รุ่นปีที่แล้วครับ รอด ตอนนี้รอดอยู่สองสามต้นนี่แหละครับ นี่แหละต้นหนึ่งต้นรอดอะ นะครับ ตอนนี้จะท่วมหัวแล้วครับ ท่วมหัวผมแล้ว ต้นที่เขาแข็งแรงมันก็รอดครับ ต้นตอเขาดี สำหรับต้นนี้เพิ่งปลูกเดือน ใกล้ๆ จะตุลาแล้วครับ เพราะว่าปลูก ครับ บ่มีหยังหลายแล้วครับ มื้อนี้ มาพี่น้องมารีวิวเบิ่งเงาะเบิ่งทุเรียนอีกเทื่อหนึ่งครับผม สำหรับทุเรียนก็ดอกก็บานแล้วครับ ดอกงามอยู่ครับนี่ ยาวเป็นคืบเลย เป็นหางแง่แล้วครับ คุณ เห็นไหม เป็นพวงเดียว พวงเดียว บานสองดอกครับ ออกมาพร้อมกันครับนี่ นี่ครับ ตัวปลูกยากแย่ยากครับนี่ ยมชิดครับ ตัวละ 250 2 ปีแล้ว ทางเบิ่งตัวนี้ครับ ทุเรียนต้นนี้ก็ออกเหยียดตีนหนูยาวแล้วครับผม ออกหลายอยู่ครับ กำลังเริ่มออกหลาย ต้นนี้หน่อยเขาก็ออกครับ เขากำลังเริ่มมาครับผม ฝากพ่อแม่พี่น้อง ติดตามรับชม เป็นแรงใจให้ ขอบคุณหลายๆ ครับ บ่ฮู้สิเว้าจั่งใดดี ครับ คลิปนี้ก็ยาวเติบแล้วครับ ก็สิขอปิดคลิปแล้วนะครับ อีกต้นหนึ่งครับที่รอด ต้นที่รอดเป็นไงแล้ว สำหรับต้นตอพันธุ์ดีก็ตอดี ยอดเขามาเสียบติดโรคมันก็รอดยากคือกันครับผม ครับ คลิปนี้ก็มีอย่างหลายครับ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชม ที่เป็นแรงใจให้ ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม